สวัสดีครับ น้องแฟนๆครับเกาะติดสาวน้อยเพชรแพงลำเพลิน Official มาแม่โอ้ย อย่าตกน้ำ ยางคนหลอดลงมาไม่ลมปู <laughs>
เอาเว้น
อย่าตกน้ำเนี่ยโอ้ย
เอาเว้นถ่ายอะไรตั้งก็ได้ครับผมเว้นถ่ายอะไรตั้งเพื่อจะได้
ท้ายอื่นท้ายไกลกับพ่อใดมันสิติดเนื้อหาเด็ก
มา สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศโอ้ยตอนนี้น้ำป่าไหลหลาก นะครับทางอาณาจักรสาวน้อยเลยได้ครับทางโดมครับนี่ ก็เลยยับออกมาเมืองครับนี่อยู่นี่แหละครับนี่นี่โอ้
อ่าพี่น้องครับ
ปีครับ
รถเด้อรถ
พี่น้องกำลังจุดแหครับพี่น้องกำลังวานแหครับนี่ มาเมืองผู้ใดสิมาแน่ครับ
เอารางวัลที่หนึ่งนะคะ
ตอนนุ่มจู่มากจากกรุงเทพครับเมื่อวานนี้กรุงเทพไปเส้นสัญญาครับ กะทิอร่อยดีนะครับเมื่อนี้ก็เลยมาเมืองบรรยากาศแถวบ้านเจ้าของครับ แขกลอยเฮ้ยพูดเนาะแขกลอยมันมีบางนึงเองครับพี่พูด
โอ้อันนี้เป็นชุดนี่บ่สองใบหนึ่งใบบ่
บ้าใบละร้อยคือกัน
อืม ป๊าดพี่น้องครับ วันนี้บอสโจมากับลูกชายนะครับ
หมานวะนะพูดจ้าพูดอ่ะ หมานวะ เดี๋ยวเรามึงมาจากนี่แหละปังปัง
มาครับ ไปครับ <coughs> โอ้ย
ยุบแขกลอยยุบมั้ง แขกลอยยุบโถเดี๋ยวเขาเจน้อยอยู่แขกลอยครับ
ป๊าดพี่น้องครับ <coughs> น้ำขึ้นไวมาก โอ้ นี่อินฟลูเอนเซอร์ตัวจริงไหมโทรศัพท์เหน็บถุงสองเครื่องเลยไหม
โอ้ หลุดลงฟองเพื่อนเอายากอยู่
<laughs>
ยังไปซื้อได้บ่นี่
อันอัน
ไหวน้ำเป็นบ่
ยีนันบอกจ้องป้องอันนี้
ฮะเป็นครับโอ้ป้าไหวน้ำเป็นว่าบ่ อืมเป็นว่า
อันนั้นปุ่มจางปางเนาะ อันนี้จองปองไหม อ่า น้ำไหลหลากครับ มันเป็นคลองครับ มันก็จะไหลลงนี่ครับ เนี่ยไหลลงนี่ครับ นี่ยัง
อืม
โอนมาปรับอยู่นี่
ครับเลย ง่ายกว่าสามหมื่นนะครับ ผมตกมากอยู่ตรงนี้ โอ้เขาปรับไหมเขาอัปเดตไหมเจ้าของหาว่าพ่อเอง
ขึ้นมาปั๊บมันเห็นเลย
บอกงูได้แค่ไปแค่ไปแล้วบอกครับได้นะครับได้ยุครับบอสบอสได้ได้ครับโอ้ยหางเราเว้ยนะเออ
เออ โอ้ยครับ
เดี๋ยวเขาไปว่านสักบาทหนึ่งไป ไปว่านสักบาทหนึ่งอยู่บนเขาไป เอามา
มาอีกแล้วพุ่นนะครับ มืดตึ๊บ
เอาแม่นสิไปบ้านแหน้ำพออยู่โไหม
จะถึงโดมแล้วครับน้ำครับตอนนี้ครับ
พ่อเสียโทษในน้องตัวหาเสียโทษจะบาดได้เว้ย เสียโทษคือว่าสิมาเจอบ้านมัน
เอาบ่อยู่แล้วครับน้ำมากขนาดนี้ครับ
นนทพันธ์ตัวหาเสียโทษจะบาดก่อน
<coughs> บ่ายโมงครับ มีการออดิชั่นนะครับ บ่ายโมงเดี๋ยวเราออดิชั่นนะครับ ออดิชั่นในส่วนของศิลปินของ สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ อ่ารอติดตามกันได้เลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เรามาเบิ่งก่อนครับ นี่แหละวิถีนะครับ
น้ำมาแล้วน้ำมาแล้วแขกรออยู่บังอุ่นพุ่นอยู่นี่น้องโจอยู่บังสะพานอยู่นี่เดี๋ยวจะไปหาแขกรออีกฮะ เว้ยมือแรกสิได้จัดแล้วครับ รอเสียต้นมาตาชิ่งแล้วครับนี่ เดี๋ยวแห่มาโลดสองศอกกับพยานน้อง เออ เว้ยปีไก่มันขาดแค่ดวงเลยซื้อ มันเชื่อเดี๋ยวก็ได้แพ้มันแพ้ดวงมันปากตาบอดไปหมดแผลโตปีไก่
โอ้น้ำติดสะพานแล้ว น้ำชนสะพานแล้วครับใกล้สิล้นถนนแล้ว
โอเค ว่ากันว่ากันเดี๋ยวจะได้ออดิชั่นศิลปินแล้วไปเมื่อมาทันมาเนี่ย เอาโอเคโอเค
โอ้เสียนนท์เสียนนท์ช้าขนาดนี้จะทันไหม
เอา โทรศัพท์พ่อไว้ ครับครับเดี๋ยว ปลาดูปลาดูปลาคอไหม ปลาคอ โอ้ยบ่ทันได้ตั้งใจอ่ะนี่มาเซิร์ฟไปเซิร์ฟไปเซิร์ฟไป โอ้ ท่านอบตซับ ผู้ช่วยเนาะผู้ช่วยซับ อดีตอดีตครับเออขาเอื้อนอดีตขาเอื้อนกันคือเก่าหั่นล่ะสบายดีครับ ว่า ครับมองไรสีมันมันหนักเลย ฮะมองไรสีมันมันหนัก ดึงเราปล่อยเลยผมจะเอา เออเออเอาดึงเราปล่อยเนาะมันนำไปมันนำเนี่ยผมอยากบอลไปแม่แม่บ่ทันบ่บ่บ่ทันได้ตั้งใจมา
เนี่ยขึ้นข้อสะพานแล้วครับ ติดสะพานแล้ว ถ้ายางมาว่างหันนี้บ่หันได้สูงส่ำนี้นะครับ น้ำยังไม่ได้สูงขนาดนี้นะ ลงรถว่างหันนี่ พอลงรถแล้วโอ้โหเดินลงมาแป๊บเดียวครับก็ทันถึงหานาทีอยู่ จำข้อสะพานเลยนี่ จังไรก็ไหลตาดตาดลงไปบุญ ทางพุ่นเป็นสะดุ้งครับ เนี่ย โอ้วิถีครับวิถี ไปแย่งแหเขาเจ้าละบาด บอสโจ เอา
เฮ้ยฝากช่องคนแน่น่ะ
<laughs>
ฝากที่นี่ถึงเจอน้องความ ไปเลย ฝากที่นี่ถึงเจอน้องความ ดูตรงนี้ได้ ได้ทำอะไรไม่เลย เดี๋ยวไอ้ผู้ไปทำเป็นดู ผู้ไปผู้ไป โอเค แล้ว
โอ้ย <laughs> คือพวกกระโดดลงน้ำแน่ โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ซ้ำนี้แหละครับพี่น้องครับเอ้ย
เอาชกต่อยผู้ช่วยซ้ำจัดการเดี๋ยว